The MURPH Challenge กิจกรรมรำลึกถึงฮีโร่ผู้เสียสละของทหารอเมริกา ใครที่ใจพร้อมแต่ร่างกายไม่พร้อมอาจมีร่วงได้ อ่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกเช่นเคยนะครับ แน่นอนครับวันนี้แอดก็มีเรื่องราวสาระน่ารู้เกี่ยวกับสุขภาพและก็การออกกำลังกายมาเล่าให้ทุกคนฟังอีกเช่นเคยนะจ๊ะ อ่ะโดยอาทิตย์ก่อนๆหน้านี้นะแอดก็เล่าเกี่ยวกับพวกสุขภาพแล้วก็โรคต่างๆแล้วใช่ไหมล่ะวันนี้นะฮะแอดก็เลยจะแบบมาเปลี่ยนโทนกันบ้างเปลี่ยน mood กันบ้างเนาะซึ่งวันนี้นะฮะเรื่องที่แอดจะนำมาเล่าเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะฮะว่าทั้งเรื่องราวแล้วก็กิจกรรม challenge เนี่ยน่าสนใจมากจริงๆ ซึ่งไอ้กิจกรรม challenge เนี่ยเห็นหลายๆคนก็ชอบ challenge กันใช่ไหมไม่ว่าจะเป็น challenge ใน Facebook ตาม Facebook อะไรอย่างนี้ ซึ่งถ้าดูคลิปของแอดจบคลิปนี้นะฮะลองเอากิจกรรม challenge เนี้ยไปลองทำกับเพื่อนๆดูได้นะซึ่งต้องบอกเลยว่ากิจกรรมของพวกเขาเนี่ยน่าสนใจมากแล้วก็หนักหนามากพอดูเลยนะฮะนั่นคือ The MURPH Challenge นั่นเองนะครับผมซึ่งเอาจริงๆนะแอดก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะยังไม่รู้จักเจ้ากิจกรรมนี้อย่างแน่นอนนะฮะแต่บางคนก็อาจจะรู้จักนะแต่ถ้าจะไม่รู้จักเนี่ยก็ไม่แปลกนะครับเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมที่เอาไว้สำหรับเหล่าทหารอเมริกันที่เขาจะตั้งขึ้นเพื่อรำลึกถึงทหารที่เสียสละเพื่อชาติของเขานั่นเองนะครับผมเป็นไงโคตรวีรบุรุษกัปตันอเมริกาเลยจริงๆนะฮะอ่ะแต่ถ้าแอดเกริ่นมาขนาดนี้แล้วแอดก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็คงจะอยากรู้จากไอ้เจ้า The MURPH Challenge ที่ว่านี้แล้วนะว่ามันคือกิจกรรมอะไรนะครับและมันโหดอย่างที่แอดว่าจริงไหมนะฮะงั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็ลองไปฟังพร้อมๆกันเลยจ้า อ่ะก่อนที่เราจะพูดถึงไอ้เจ้า The MURPH Challenge ที่ว่านี่นะฮะเราก็มารู้จักประวัติที่มาของมันก่อนว่าทำไมถึงมีไอ้วันรำลึกนี้ขึ้นมานะฮะหรือว่าทำไมถึงใช้ชื่อนี้นะครับหรือว่าที่เขาจัดการรำลึกเนี่ยเขาจัดให้กับใครนะครับผมอ่ะแน่นอนครับถ้าพูดมาขนาดนี้ก็ต้องพาเพื่อนๆนั่ง Time Machine ย้อนกลับไปเหมือนเดิมครับโดยคราวนี้นะเราก็จะย้อนกลับไปพันปีเหรอโอ้ไกลไปนะฮะหรือสักร้อยปีไหมก็ยังนานไปนะฮะคราวนี้เราจะย้อนกลับไปแค่สิบหกปีเท่านั้นนะครับผมซึ่งเอาจริงๆนะหลายๆคนก็เกิดทันเหตุการณ์นี้อย่างแน่นอนนะฮะแต่อาจจะไม่รู้จักชื่อหรือเรื่องราวเหตุการณ์นี้เท่านั้นเองนะครับอ่ะก็สิบหกปีที่แล้วนั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนั่นเองครับโดยในปีนั้นนะหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะใช้ชีวิตเหมือนเป็นวันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่งนั่นเองนะฮะแต่สำหรับเจ้าหน้าที่หน่วยซีลกลุ่มหนึ่งนะครับที่เขากำลังได้รับภารกิจของสหรัฐอเมริกาที่ชื่อภารกิจว่า Red Wings นะครับผมเป็นภารกิจสอดแนมชี้เป้าหมายหัวหน้ากลุ่มผู้ก่อความไม่สงบในเมืองคูนาประเทศอัฟกานิสถานนะครับหรือที่รู้จักกันก็คือตอลิบันนั่นเองนะครับผมโดยหน่วยซีลกลุ่มนี้นะครับมีสมาชิกทั้งหมดสี่คนนะครับผมซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือนาวาตรีไมเคิลเมอร์ฟีนะครับผมโดยผมก็จะขอพูดชื่อพระเอกหลักๆของเรานี่แค่คนเดียวละกันนะฮะเพราะว่าถ้าพูดถึงชื่อเพื่อนในกลุ่มแล้วก็อาจจะมีงงกันได้นะครับและผมก็จะเล่าเป็นแบบเรื่องย่อๆด้วยไม่งั้นมันก็จะยาวเกินไปนะครับผม อ่ะก็ด้วยหน่วยซีลกลุ่มนี้นะครับก็ไปทำภารกิจสอดแนมตามที่บอกไปใช่ไหมฮะแต่ระหว่างที่เขาไปทำภารกิจนี้เนี่ยพวกเขาก็สามารถชี้ตัวผู้ก่อการร้ายได้แล้วนะแต่มันก็ดันไม่ราบรื่นไงเพราะว่าเขาก็ไปเจอกลุ่มคนเลี้ยงแพะกลุ่มหนึ่งนะฮะซึ่ง keyword ความซวยมันก็เริ่มจากตรงนี้แหละฮะโดยตาไม้นะฮะที่เป็นหัวหน้าทีมเนี่ยก็ได้ตกลงกับเพื่อนแล้วก็ตัดสินใจว่าจะปล่อยพวกกลุ่มคนเลี้ยงแพะเนี่ยไปนะครับผมซึ่งเราก็ไม่แน่ใจนะว่ากลุ่มคนเลี้ยงแพะกลุ่มนี้เนี่ยจะไปฟ้องกลุ่มกำลังตาลิบันหรือเปล่านะครับผมแต่กลุ่มพวกตาไม้เนี่ยก็เพื่อความชัวร์ก็ต้องถอยนะฮะแล้วก็หาทางหนีและที่สำคัญนะก็ต้องหาทางติดต่อศูนย์ใหญ่เพื่อขอความช่วยเหลือหรือขอกำลังเสริมมาช่วยด้วยนะครับผมแต่ความซวยของกลุ่มตาไม้เนี่ยมันก็ไม่จบลงเพียงเท่านั้นไงมันก็ดันไปเจอกับพวกกลุ่มตาลิบันอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะที่มีอาวุธครบมือเลยนะครับทำให้กลุ่มตาไม้กับเหล่าเพื่อนเนี่ยก็ต้องมีการยิงปะทะนะครับเพื่อเอาชีวิตรอดนั่นเองแต่เอาจริงแค่สี่คนจะไปสู้กับเป็นสิบคนเนี่ยมันก็คงจะไม่ไหวถูกไหมฮะแต่เขาก็พยายามเรียกกำลังเสริมอยู่ตลอดนะแต่ด้วยภูมิประเทศตรงนั้นเนี่ยมันอยู่บนเขาครับแน่นอนฮะสัญญามันก็ไม่เคยไปถึงเลยนะครับผมนี่แหละความเป็นพระเอกของตาไม้ก็เลยเริ่มจากตรงนี้แหละฮะคือเขาเนี่ยก็ได้วิ่งออกจากที่กำบังนะพร้อมเครื่องส่งสัญญาณนะฮะไปหาคลื่นขอกำลังเสริมนะและเขาก็ทำได้สำเร็จด้วยนะเพราะว่าเขาขึ้นไปขอบนยอดหน้าผาเลยนะแต่เรื่องดีๆของตาไม้ที่ไปขอกำลังเสริมได้เนี่ยมันก็ไม่ราบรื่นอยู่ดีนะครับเพราะมันดันไปเกิดอยู่กลางดงกระสุนนั่นสิครับก็แน่นอนแล้วฮะเขาก็โดนยิงนะฮะแล้วก็เสียชีวิตลงตรงนั้นเลยนะฮะแต่นั่นก็เป็นเหตุที่ทำให้เพื่อนในทีมของเขาเนี่ยหนีรอดมาได้นะครับผมซึ่งในทีมของเขาทั้งสี่คนเนี่ยก็สามารถหนีรอดมาเล่าเรื่องราวให้เราฟังได้แค่คนเดียวเท่านั้นนะฮะโดยนาวาตรีไมเคิลเมอร์ฟี่ผู้นี้นะฮะก็ถูกสังหารลงเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ที่ผ่านมานะครับผม และนี่ก็คือประวัติเรื่องราวของเหล่าฮีโร่ผู้เสียสละชีวิตตัวเองเพื่อประเทศชาติแบบย่อๆนั่นเองนะฮะก็บอกเลยว่าถ้าเล่าเรื่องเต็มๆเนี่ยมันจะยาวมากนะครับผมก็ขอเล่าเป็นเรื่องย่อๆแล้วกันเนาะแต่แค่เล่าเรื่องย่อเนี่ยบางคนก็อาจจะเริ่มคิดแล้วว่าเอ๊ะแต่ที่เล่ามาเนี่ยทำไมมันเหมือนหนังจังใช่ไหมทำไมแบบเฮ้ยเรื่องราวมันคุ้นๆซึ่งมันก็ไม่แปลกหรอกครับเพราะว่าเรื่องราวอันเนี้ยมันก็เคยได้นำมาสร้างเป็นหนังจริงๆขึ้นมาแล้วนะครับโดยใช้ชื่อเรื่องว่า Lone Survivor นะครับผมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมานี่เองนะครับก็บอกเลยว่าเป็นหนังที่สนุกมากนะครับแอดดูแล้วแอดก็แบบว่าตื้นตันใจมากแล้วก็สนุกจริงๆนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูเนี่ยแอดก็แนะนำเลยว่าลองไปดูนะหรือว่าถ้าอยากจะรู้เรื่องราวของไมเคิลเมอร์ฟี่แบบละเอียดละเอียดเลยนะก็ไปหาดูกันได้ก็จะได้รู้จักทั้งสามตัวละครที่แอดไม่ได้พูดถึงไปนะฮะหรือแม้แต่คนที่รอดมาเล่าเรื่องราวให้เราฟังแค่คนเดียวนั้นนะก็จะได้รู้นะครับว่าเขารอดมาได้ยังไงแบบละเอียดนั่นเองอ่ะซึ่งหลังจากนั้นนะฮะเขาก็ได้ไปเจอศพของนาวาตรีผู้นี้นะครับแล้วก็นาวาตรีไมเคิลเมอร์ฟี่ผู้นี้นะฮะก็ได้รับการยกย่องแล้วก็ได้รับรางวัลเกียรติยศสูงสุดนะครับหรือว่าพวกเหรียญกล้าหาญนั่นเองนะครับผมและก็ได้นำร่างของเขานะครับกลับมาฝังอยู่ที่สุสานใกล้บ้านเกิดของเขานั่นเองนะครับ และหลังจากนั้นนะครับประมาณ สอง เดือนนะฮะหลังจากที่นาวาตรีไมเคิลเมอร์ฟี่ผู้นี้ได้จากไปนะครับก็ได้มีการออกกำลังกายชนิดหนึ่งนะฮะที่เริ่มเป็นที่นิยมในหมู่หน่วยซีลด้วยกันนะครับชื่อว่า Body Armor นั่นเองนะและยิ่งไปกว่านั้นนะการออกกำลังกายแบบ Body Armor ที่ว่านี้นะฮะก็ยังเป็นกิจกรรมสุดโปรดของนาวาตรีไมเคิลเมอร์ฟี่ผู้นี้ด้วยนะครับผมดังนั้นนะครับเหล่าหน่วยซีลที่ว่าเนี่ยเขาก็เลยได้เปลี่ยนจากการเรียกว่า Body Armor นะครับเป็น Murph ที่มาจากนามสกุลของเมอร์ฟี่นั่นเองนะฮะเพื่อเป็นเกียรติแล้วก็เป็นการรำลึกถึงวีรบุรุษผู้กล้าที่ยอมสละชีวิตตัวเองเพื่อรับใช้ชาตินะฮะผมและนั่นก็เป็นที่มาของกิจกรรม The Murph Challenge ที่ว่าไปนั่นเองนะฮะซึ่งบอกได้เลยว่าโปรแกรมการออกกำลังกาย challenge นี้ของเขาเนี่ยนะฮะสุดโหดมากๆนะครับซึ่งจะมีอะไรบ้างก็ตามไปดูพร้อมๆกับแอดเลยครับผม เริ่มแรกเลยนะครับทุกคนก็จะต้องสวมเสื้อเกราะครับหรือว่าเสื้อถ่วงน้ำหนักนะครับประมาณ ยี่สิบ ปอนด์ครับหรือถ้าเทียบเป็นกิโลกรัมก็ประมาณ เก้า โลนะครับผมหลังจากนั้นครับก็ไปวิ่งระยะ หนึ่ง ไมล์นะครับประมาณ หนึ่งจุดหก กิโลเมตรนั่นเองซึ่งบางคนตอนนี้ก็จะคิดว่าโอ้ยแค่นี้สบายชิวๆนะครับผมแต่มันยังไม่หมดเท่านั้นฮะเพราะหลังจากคุณวิ่งเสร็จแล้วเนี่ยคุณก็ต้องมาดึงข้อหรือโหนบาร์ต่ออีก หนึ่งร้อย ครั้งนะครับผมซึ่งตอนที่โหนอยู่เนี่ยก็ต้องใส่เสื้อถ่วงน้ำหนักเอาไว้ตลอดนะครับ ก็เริ่มจะหนักๆขึ้นมาหน่อยแล้วใช่ไหมแต่มันยังไม่หมดครับเพราะว่าหลังจากคุณดึงข้อเสร็จแล้วเนี่ยคุณจะต้องมาวิดพื้นหรือดันพื้นต่ออีก สองร้อย ครั้งครับบอกเลยครับว่าตอนนี้แขนก็เริ่มสั่นๆแล้วฮะจากโหนบาร์มาหนึ่งร้อยครั้งแล้วมาดันพื้นต่ออีกสองร้อยครั้งเนี่ยแขนสั่นแน่นอนนะฮะแต่มันก็ยังไม่หมดครับเพราะว่าคุณต้องตามต่อด้วยสควอชอีกสามร้อยครั้งนอกจากแขนจะสั่นตอนนี้แล้วก็คือขาสั่นด้วยนะครับผมแต่เหมือนความทรมานนี้จะจบแล้วครับแต่มันยังไม่จบนะฮะเพราะคุณต้องมาปิดท้ายด้วยการวิ่งระยะหนึ่งไมล์อีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะถือเป็นอันจบ The Murph Challenge ในครั้งนี้ซึ่งแน่นอนครับว่าตลอดกิจกรรมตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นด่านไหนๆก็ตามก็ต้องใส่เสื้อถ่วงน้ำหนักไว้เก้ากิโลตลอดนะฮะ เป็นไงฮะฟังดูแล้วมีเพื่อนๆคนไหนคิดว่าตัวเองไหวกันไหมฮะหรือถ้าไม่ไหวเนี่ยลองรับเครื่องดื่มน้ำนมข้าวโอ๊ตผสมอกไก่ปั่นตรา ChangeNow ของเราไปทานได้นะฮะเพื่อเพิ่มพลังแล้วก็เพิ่มกล้ามเนื้อด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ของเขาก็มีออกมาให้เลือกสรรถึงสามรสชาติด้วยกันไม่ว่าจะเป็นรสข้าวโอ๊ตรสช็อกโกแลตและรสสตรอเบอรี่ที่ผสมคอลลาเจนเพิ่มคุณประโยชน์ให้เพียบพร้อมเลยนะฮะแถมมีอย.แล้วก็ตา จี เอ็ม พี ที่การันตีความปลอดภัยอย่างแน่นอนนะครับสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็ไปสั่งกันได้นะจ๊ะ อ่ะและถ้าใครคิดว่าการ challenge นี้นะครับมันสบายมากเหมือนการหายใจเข้าออกอยู่ทุกๆวันนะฮะก็ลองมาเม้นใต้คลิปแบ่งปันประสบการณ์กันหน่อยนะหรือสำหรับใครที่อยากจะเอาไปลองทำดูก็มาบอกแอดด้วยนะฮะว่าเป็นไงหน้ามืดไปกี่รอบนะฮะหรือว่าถ้าใครนะครับอยากจะลองเอา challenge เนี้ยไปแข่งกับเพื่อนๆดูก็สามารถแชร์คลิปนี้ไปให้พวกเขาดูได้นะครับผมที่จริงแอดก็ว่าน่าจะมันน่าดูนะก็คือแบบไม่ต้องจำกัดเวลาไงแข่งกันว่าใครทำเสร็จก่อนกันอะไรอย่างนี้นะฮะซึ่งเอาจริงๆก็ไม่ต้องมาเจอหน้ากันด้วยนะครับสามารถแข่งผ่านพวก FaceTime วิดีโอคอลอะไรอย่างนี้นะครับหรือผ่านทางโซเชียลอะไรอย่างนี้ก็ตามก็คือเป็น Social Distancing ไปนะฮะซึ่งบอกเลยว่าสนุกแน่นอนนะครับผม อ่ะและถ้าหากใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของแอดด้วยนะครับและถ้าหากใครนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามที่แฟนเพจ ChangeNow และกด subscribe ที่ช่อง ChangeNow Official ทาง YouTube ด้วยนะครับอ๋อและ TikTok ด้วยนะฮะช่อง ChangeNow ที เอช พิมพ์ติดกันได้เลยนะครับผมก็ไปฟอลกันได้อ่ะสุดท้ายนี้นะครับใครอยากให้แอดทำคลิปเกี่ยวกับสุขภาพหรือการออกกำลังกายเรื่องอะไรนะครับก็สามารถพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้แอดก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย